เขาหน้าแดงก่ำแล้วกล่าวต่อไปอีกว่า ถ้าใครคนหนึ่งรักดอกไม้ดอกหนึ่งซึ่งเพียงดอกนั้นดอกเดียวเท่านั้น ในดวงดาวนับพันล้านดวง เพียงแต่เขาได้มองดูมันเท่านั้น ก็ทำให้เขามีความสุขพออยู่แล้ว เขาจึงรำพึงกับตัวเองว่า ดอกไม้ของฉันอยู่ที่นั่น บนดวงดาวดวงนั้น แต่ถ้าแกะกินดอกไม้นั้นไปเสีย ก็เปรียบเสมือน ดวงดาวทุกดวงดับพรึบพร้อมกันในสายตาของเขาผู้นั้น และเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่สำคัญอีกหรือ เขาไม่สามารถกล่าวอะไรต่อไปได้อีก เขาสะอึกสะอื้นปล่อยโฮออกมา กลางคืนเขาครอบคลุม ฉันวางมือจากเครื่องไม้เครื่องมือ ฉันไม่ยีราฟและเจ้าค้อนของฉัน เจ้าตัวน็อตหรือความกระหายน้ำและแม้แต่ความตาย เพราะว่าบนดาวดวงหนึ่งบนโลกของฉัน มนุษย์เรานี่เองแหละ ฉันมีเจ้าชายน้อยที่ต้องปลอบโยน ฉันโอบเขาในวงแขน กล่อมเขา ฉันบอกกับเขาว่า ดอกไม้ที่เธอรักไม่ได้อยู่ในระหว่างอันตรายเลย ฉันจะวาดปลอกปากให้มันให้เจ้าแกะน้อยของเธอ และฉันจะวาดเครื่องป้องกันตัวให้ดอกไม้ของเธอด้วยฉัน ฉันไม่รู้จะพูดอะไรอีก ฉันรู้สึกออกจะเก้ๆกังๆ และขัดเขินไม่รู้ว่าจะเข้าถึงเขาได้อย่างไร ไม่รู้ว่าจะปลอบเขาอย่างไรดี เพราะว่าดินแดนแห่งน้ำตานั้นแสนจะเป็นแดนที่ลี้ลับ